มันอยู่ไหน
เขาบอกว่าเรืออยู่ที่เรือสีฟ้านี่ลูกพี่
เออ
เรือสีฟ้านี่ โอ้ สวายมือออกมาข้างนอกดิ ข้างนอกนี่ มือนี่ดูที่สีฟ้านี่เตะเลยนี่
<laughs> เรือสีฟ้าทั้งนั้น
เออ มือโซเสียดิ โซเสียนี่สีร้านไหนก็ไม่รู้นี่ลูกพี่ เสียมาดาดู
เออ ให้มันเรียกเราดิ
เรียกดิ เรียก เรียกละ
ไม่เห็นได้ยินเลยวะ
ไม่ได้ยิน เอาใหม่ดิ เรียกดิอยู่ตรงไหน
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้ มันต้องได้ยินบ้างแหละ ฟังดิ
ไม่ต้องเรียกแล้ว มือเอาหัวโขกประตูดิ เอาหัวโขกประตูนี่ดาดานะ เออ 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 แป๊บหนึ่งลูกพี่ช่วยฟังนะ โขกยัง โขกละ ฮัลโหล เออ อ๋อ อยู่ที่ไหนนี่ ระนอง ระนองนี่ที่ไหนนี่ลูกพี่ ระนองอะไร กูนะมือที่ระยอง มาไประนองแล้วลูกพี่ สวายมือนี่ โอ้โห กูบอกนี่ มือไปคนละที่ นี่กูอยู่ที่ระยองนี่ โอ้ มือเดินไปหาโคขาเรือดิ แต่โกนี่ เออ ไปถามเขานี่หมอเอไหลหรือเปล่า
ฮะ ไต้ก๋งชื่ออะไรนะ
หมอเอไหลลูกพี่ ไต้ก๋งชื่อหมอเอไหลนี่ไปถามดิ ที่ไหนล่ะ
ตกลงมันอยู่ไหน
อยู่ที่ไหน ถามเขาดู ระยองหรือระนอง ให้มาเจอที่ระยองนะ ถามเขานะ ครับ ไปถามอยู่ลูกพี่
อยู่ที่ไหนนะ
ระนอง นี่ ไประนองแล้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูจะโทรกลับนะ กูคุยกับลูกพี่ก่อน มือนี่ แป๊บนึง ไประนองแล้วลูกพี่ มือฟังกูนะ สวาย มือฟังกูนี่ มือเปิดหูยัง เปิดหูแล้วนะ มือฟังกูนะ ระยอง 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 ยะลาอะไร ระยอง ยะลาอะไร ระยา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ระยอง ไม่ใช่ยะลาแล้วนะ มึงไม่ต้องไปยะลาแล้วนะ เดี๋ยวมาไประยาอีก นี่ลูกพี่ ระยอง ไม่ใช่ระยาแล้วนะ เออ นี่แหละ